เอ้า
เฮ้ย
ลงไปก่อน เฮ้ย วิ่งเป็นไรไส้วิ่งมานึกว่าจะเก่ง เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว่าแล้วว่ามันต้องจับตรงนั้น
ไอ้วัน
ฮะ
แม่สำรวยรำวงให้กูยัง
ที่ไหนยังไม่เลิกเลย บ้าปะเนี่ย
จะให้แม่เขารำวงให้แม่เขามาให้รางวัลอีกรอบดีกว่า
แม่เขาถือไว้ไม่เห็นไง
เออ
ถือไว้รอให้เรา
เตรียมหย่อนตู้แล้ว ฝากตังค์
เฮ้ยเดี๋ยวแม่เขาให้
อย่าตลก
เฮ้ย มึงใครเนี่ย
มึงรู้ไหมใครคุมที่เนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะมึงคุมเหรอ
เจ้าวาด
จะมาคุยทำไมเนี่ย
แต่กูเนี่ยเป็นลูกแม่สำรวย
ลูกแม่สำรวย
ชุดนี้แม่เพิ่งตัดให้ แม่เขาบอกกูใส่แล้วสวย
กูว่า นี่มึงใส่ชุดแล้วจริงเหรอ
ตอนแรกไม่มีอะไรหรอกไอ้นั่นเขาดึงสลุดไปแล้ว
เฮ้ย
มึงอย่ามาเฮ้ยกับวัฒนานั้นนะ
โอ้วัฒนา
นี่มึงเท้าหน้าผากกูเลยเหรอ
กูทำได้มากกว่านี้อีก
เฮ้ย ไอ้น้อง
อย่าทำไม
มึงฆ่าบีบจมูกกูเลยเหรอ
ไอ้ลิเกปัญญาอ่อน
พูดยากนะ
มึงจะยังไงมึงว่ามันเลยมึงปั้มผู้หญิงมา
มึงมาขวางไว้แสดงว่ามึงวอนอยากโดนเฮ้ยหนูลุมกระทืบแม่งเลย
เฮ้ย สมัยเนี้ยเขาไม่ใช้กันแล้วกำลังอะ
ทำไมอ่ะ
คนเราสมัยนี้เขามีมันสมองเว้ยเอาอย่างนี้มึงกับกูเนี่ยมาสู้กันด้วยมันสมอง
มึงคิดจะใช้ความรู้มาสู้กับกูเหรอวะ
เออถ้าเกิดว่ากูแพ้นะมึงอยากได้ผู้หญิงคนนั้นมึงตามไปปั้มเลยแต่ถ้าเกิดว่ากูชนะมึงสองตัวต้องกลับไป
เออ ไอ้สอง
ว่ายังไงล่ะไอ้สาม
นี่มึงกำลังท้าทายคนอย่างกูเนาะ
เล่นเร็วๆเข้า
ทำไม
เดี๋ยวประตูโรงเรียนปิดรถกูออกไม่ได้
ไม่ปิดพี่มึงก็เดินไปคุยมาแล้ว
กูไปมาคนเดียวด้วย
เออไอ้มีคนเห็น
เมียถามบิ๊กไปไหนมาบิ๊กไปไหนมา
ไปห้องน้ำ
ไปเยี่ยวในโรงเรียน
กูไม่รู้อยู่ตรงนั้น
อีตรงนี้ห้องมันเต็มเนาะ
กูไม่รู้อยู่ตรงนี้ไง
อย่ายิ้มสิเดี๋ยวเขาจับพิรุธได้ อันนี้กูช่วยมึงอยู่นะเนี่ย แม่สำรวยรำให้กูยัง
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เอาไงว่ามา
มึงอยากจะลองปัญหากับกูหรือไง
เออ
มึงคิดว่ากูไม่มีความรู้หรือไงเนี่ย
กูอยากลองภูมิมึงไง
อยากลองภูมิ
เออ
กูจัดให้
ได้เลยถอดออกกัน
แล้วมึงถอดหัวมาทำไม
เออแล้วมึงถอดหัวกู แล้วมึงจะแกะทำไม
เดี๋ยวมึงเอาไปครอบใส่อีก
มึงกล้าถอดหัวกูแต่มึงไม่กล้าถอดหัวลูกน้องกูหรอกเว้ย
มันนี่ถอดออกให้หมดมึงนี่
อ้าว
หายแต่งหน้านกฮูกเลย ไอ้ลิเกตาโศก
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงคิดจะต่อกรกับกูยังไงวะ
ได้หมดแหละมึงฟังนะ
เออ
จังหวัดตำบลอำเภออะไรเอ่ยที่อยู่ในร่างกายคน
จังหวัดตำบลเมืองเฮ้ย มันไม่มีหรอก
มี
ไม่มีอะไรวะ
สี่คิ้ว สี่คิ้วสี่คิ้ว
จะไปหลงกลมันสิวะพี่ มึงเล่นแบบนี้ใช่ไหม
เออสี่คิ้ว
ได้มา
มานี่มานี่เอานี้
และ จังหวัดเอาไปไหนแล้ววะเฮ้ย
อยู่นี่
โอ้ยอันนี้หนักนะ
นี่อันนี้
หนัก เออ จังหวัดตำบลอำเภออะไรที่อยู่ในร่างกายคน
ไม่มีอ่ะ
มี
ไม่มี
มี
อะไรอ่ะ
ตาคี
จังหวัดอะไรอยู่ใกล้ตาคี
ไม่มี
มี
ไม่มี
นี่ไงปากช่อง
อะไรอยู่ใกล้ๆปากช่อง
ลงมาเลย
ไม่มีอ่ะอะไรอ่ะ
มี คอลาด
เดี๋ยว เขามีแต่โคราช
บ้านกูเขาเรียกโคราช
เออ
อย่าเถียงกูไปอยู่มาตั้ง 3-4 ปี
อะไรอยู่ใกล้โคราช
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
อะไรวะ
อกไทยธานี
เฮ้ย มือกอง
โกงอะไรอ่ะ
เขามีแต่อุทัยธานี
มึงอย่าเถียงดิกูไปอยู่มา 3-4 ปีอกไทยเนี่ยอย่าเถียงกู
อะไรอยู่ใกล้ๆอกไทยธานี
ไม่มีแล้ว
มี
ไม่มีอะไรอ่ะ
มี วังสะพุง
อะไรอยู่ใกล้วังสะพุง
ไม่มี
มี
ไม่มี
นี่ไงสองพี่น้อง
อะไรอยู่ใกล้ๆสองพี่น้อง
ไม่มีอะไรอ่ะ
มี ห้วยขาแข้ง
อะไรอยู่ใกล้ห้วยขาแข้ง
ลงไปแล้ว
ไม่มี
นี่ไงพระพุทธบาท
โอ้โห
นี่
ไปสระบุรีแล้ว
เอาจริงสักทีดิวะ
เฮ้ยมึงสุดยอดเลยเห็นไหม
ขยี้ขยี้แม่สำรวยชอบ ขยี้เดี๋ยวให้ตังค์
เอาเดี๋ยวตีแล้วได้ตังค์
เอาในนี้มาถ่ายไหม
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬ
ผิด
อะไรอ่ะ
ปารีส
อะไรใหญ่กว่าปารีส
ไม่มี
ปารีสชุบแป้งทอด
อะไรใหญ่กว่าปารีสชุบแป้งทอด
ไม่มีอ่ะอะไร
มีกระทะทอดปารีส
เฮ้ย
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีส
ไม่มี
นี่ไงรถบรรทุกกระทะ
อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะ
ไม่มีแล้ว
มี
อะไร
ลานจอดรถ
เฮ้ย
อะไรใหญ่กว่าร้านจอดรถ
ไม่มี
ผ้าคลุมร้าน
อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมลาน
ไม่มี
ถูก
เอา
โง่จริงๆไอ้เวร
คิดไม่ได้แล้วไงล่ะฮะ
หมดไม่มีอะไรคุมลานแล้ว
โอ้
มึงไม่คิดจะช่วยอะไรกูเลย
ไม่ช่วยอะไร
เกือบหลง
ไปถ่ายมันไปถ่ายมัน
เลยบ้าง ฮะ
ถ่าย
ถ่ายอะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
อะไร
อะไรเอ่ย
มึงว่ากูอ่ะจะขึ้นหรือจะลง
อ่ะ ฉันว่าแกจะขึ้น
ไม่อากูลง
แกว่าข้าจะขึ้นหรือจะลง
จะขึ้น
จะลง
ไอ้อะไรเอ่ยไม่ใช่คน
ไอ้อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
นี่จัดการ
จัด
มา
ฆ่ามัน
ไอ้ชาติชั่ว
เข้ามา
ส่งมาสุ่มสี่สุ่มห้า
เฮ้ย หนีไปไหนวะโอ้โหโถ่เฮ้ย
พบกับ
เฮ้ย
พระเอกดอก
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น